เมืองแพร่เป็นเมืองที่งดงามไปด้วยประเพณีและวัฒนธรรม วัดวาอารามต่างๆ ล้วนเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนอย่างแท้จริง
ที่จังหวัดแพร่นอกจากจะมีความงดงามในเรื่องของประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ และผู้คนแล้ว วัฒนธรรมก็ยังมีความงดงามอยู่ด้วยนะครับ เขายังคงสืบสานประเพณีต่างๆ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน โดยลูกหลานชาวจังหวัดแพร่เป็นอย่างดี อย่างเช่นตอนนี้ต่ออยู่ที่วัดสูงเม่นครับ ซึ่งวัดที่นี่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของคัมภีร์ใบลาน เดี๋ยวต่อจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจ แต่ก่อนอื่นไปกราบนมัสการพระอาจารย์กันก่อนครับ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพร
พระอาจารย์ครับช่วยเล่าถึงความสำคัญของวัดสูงเม่นและก็พระคัมภีร์ใบลานครับ
วัดสูงเม่นก็ถือว่าไปอยู่ในอำเภอสูงเม่นซึ่งมีชื่อว่าเป็นเมืองคัมภีร์ธรรมโบราณ
ครับ
เนื่องจากว่าที่วัดนี้มีคัมภีร์ใบลานอักษรล้านนามากที่สุดในโลก
ครับ
เป็นผลงานของหลวงปู่ครูบามาเถนตรงนี้เราก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับคัมภีร์มากมายเลยโอ้คัมภีร์ใบลานที่นี่มาจากทุกเมืองเลยนะ
ครับ
ทั่วล้านนาและลามไปถึงล้านช้างคือที่หลวงพระบางก็คือหลวงปู่ครูบามหาเถร
อืม ครับ ครับ ครับ
ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดที่นี่ท่านก็ไปเป็นประธานสร้างธรรมทุกที่
ครับ
และก็มติของเจ้าเมืองทั้งหมดคัมภีร์ทั้งหมดก็มาไว้ที่ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางการศึกษา ในเมื่อ200 กว่าปีนะ ของล้านนาและก็ลามมาถึงล้านช้าง ที่นี่ก็จึงเป็นแหล่งคัมภีร์แหล่งใหญ่ของโลกจึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองพระธรรม
งั้นที่วัดสูงเม่นก็มีกิจกรรมต่างๆให้ทำด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อมีคือถ้าโยมมีเวลานะก็คือหมายความว่าเรามีกิจกรรมเวิร์กช็อปก็คือการห่อคัมภีร์จารธรรม
ครับ ครับ
เมื่อเสร็จแล้วก็ถึงมาเวียนธัมม์แล้วก็ถวายไว้ในศาสนาของเรา
ครับ
เจริญพร
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำกิจกรรมก่อนนะครับ
เจริญพร
ครับนมัสการครับ
สาธุ สาธุ วัดสูงเม่นเนาะความหมายทางธรรมสูงก็หมายถึงญาติรวมกันเม่นก็เป็นสัญลักษณ์ของธรรมก็คือเม่นเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ทำร้ายใครแต่ก็มีอาวุธประจำกายคือขนของมันก็คือมันก็เป็นสัตว์ที่พึ่งพาตนเองได้คนที่มาที่เนี่ยเราก็เชื่อว่าเคยเป็นญาติธรรมกันมาก่อนประเพณีแรกที่หลวงปู่ได้พาชาวบ้านทำก่อนกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นกิจกรรมจานธรรมจานธรรมก็คือเอานะไม้เหล็กแหลมเอามาจาน ลงใบลานคือการจานธรรมเนี่ยก็เป็นการแสดงถึงความศรัทธาและก็แสดงถึงการฝึกสมาธิเป็นบุญชั้นเยี่ยม เพราะว่าอักษรแต่ละตัวเนี่ยเขาห้ามผิดนะเพราะว่าเขาห้ามฆ่าอักษรที่ในใบลานเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่จะจานได้ดีต้องมีสติเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำด้วยจิตเนี่ยแล้วก็ถวายเนี่ยทำเองถวายเองเนี่ยมันได้อานิสงส์มหาศาลแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ชายสมัยก่อนนะจานทำนะส่วนผู้หญิงก็จะห่อธรรมการห่อก็เป็นการฝึกสมาธิของสตรีก็จะดูความสวยงามความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่างๆก็เป็นการฝึกสมาธิเมื่อห่อเสร็จปุ๊บก็จะถวายร่วมกับฝ่ายชาย ที่นี่ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือเรื่องของการเวียนธัมม์ก็คือนำคัมภีร์เวียน3รอบก็เป็นการรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยให้เกิดความศรัทธาก่อนโดยคนที่มาถ้าเป็นมาคณะใหญ่แล้วก็เข้าไปไหว้พระในวิหารก่อนเป็นพระประธานชื่อว่าพระเจ้าใจดีไหว้เสร็จก็มาเวียนรอบวิหาร3รอบบางคนถ้ามีเวลามากก็ไปเวียนที่หอฟ้าหอพระไตรปิฎกอักขระภาษาล้านนา คัมภีร์ด้านบนจะเป็นคัมภีร์พระไตรปิฎกทั้งหมดเขาเรียกว่าเวียนธัมม์พระไตรปิฎกก็จะเวียนรอบตู้ธรรม3รอบหอหนึ่งหอนิพพานอันนั้นเป็นคัมภีร์ของเจ้าเมืองเขาเรียกว่าเวียนธัมม์คัมภีร์เจ้าเมืองก็จะมีคัมภีร์ทุกเมืองจิตตรงนั้นก็จะเวียน3รอบด้วยกันแล้วก็มาที่พิพิธภัณฑ์คัมภีร์เปลานเรียกว่าหอมนุษย์คำว่าหอมนุษย์ก็คือมันเป็นคัมภีร์ใหม่ก็คือคัมภีร์ที่เราถวายเองเนี่ยถวายเองเป็นคัมภีร์ชุดใหม่เป็นคัมภีร์พิมพ์รุ่นนะเป็นรุ่นเรารุ่นพิมพ์กระดาษใครเป็นคัมภีร์มะฮ่อมเวียนธัมม์คัมภีร์มะฮ่อมเวียนธัมม์เขาเรียกว่าเวียนธัมม์3หอ
คุณผู้ชมครับยังมีอีกวัดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในจังหวัดแพร่นะครับนั่นก็คือวัดพระหลวงซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับวัดสูงเม่นนะครับข้างในนี้มีพระธาตุเนิ้งอยู่นะครับเขาบอกว่ามีความน่ามหัศจรรย์แล้วก็มีความสวยงามด้วยเดี๋ยวตามต่อเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
พระธาตุเนิ้งนี่มันเราก็ตั้งชื่อว่าเป็นพระธาตุโชคลาภแต่พระธาตุองค์นี้มีในนามว่าพระธาตุเนิ้งหมายความว่าเราดูลักษณะเขาสร้างมันเอียงเนี่ยดูตรงนี้เลยตรงนี้มันจะสูง
ฮะ อ๋อ
ตรงนี้มันจะเอียง
ฐานด้านนี้จะสูงกว่าฐานด้านนี้จะเตี้ยกว่าก็เลยเอียงก็เลยโค้งมาอย่างนี้
แล้วก็ด้านทางทิศใต้เนาะก็สูงอย่างเดียวกันแล้วก็มาเตี้ยทางนี้
ครับ
มีเจตนาสร้างให้เอียงในตรง
อืม อันนี้คือเจตนาให้ตั้งให้เอียงตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ครับผมดูฐานนี้มันจะตรงฐานลุ่มเนี่ย
อ๋อ
ไหม ก็มีงานประเพณีนมัสการพระธาตุเนิ้งก็ตรงประมาณเดือนกุมภาหรือมีนา
อืม ก็เป็นงานใหญ่เลย
เป็นงานใหญ่เลยนะฮะทุกปีเลย
ใครสนใจก็มาได้ช่วงเดือนประมาณกุมภาถึงมีนาใช่ไหมครับ
ครับผม
เนี่ยข้างบนเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ทั้งหมด 4ทิศเลย
ครับคือสีทิพย์เลย
อ้าวผู้ใหญ่แล้วตัวจุดที่มีระฆังอยู่เนี่ยครับเป็นหอระฆังใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตอนนี้มีความสำคัญยังไงบ้างครับ
เป็นศิลปะของไทยลื้อด้วย
เขาใช้ทำในกิจกรรมอะไรบ้างอะครับ
หนึ่งตีระฆังตอน 11 โมงพระสันเพล
อืม ครับ
สองจะตีตอนระยะที่ว่าตอนที่ว่าในหมู่บ้านน่ะมีคนถึงแก่กรรม
อืม
จะตีตอนเช้าหรือตอนเย็นฮะ
โดยปกติเนี่ยใครเป็นคนตีครับ
โดยปกติแล้วก็พระสงฆ์องค์เณรที่อยู่ในวัดอ่ะ
ไหนๆก็มีโอกาสมาแล้วว่า
ครับวันนี้
ถ้าผมขออนุญาตขอตีอ่ะได้ไหมอะครับ
ก็เป็นกรณีพิเศษนะตีให้
พ่อใหญ่ชาญนะครับตีให้ดูสัก2 ครั้ง3 ครั้งก่อนได้ไหมเพื่อเป็นตัวอย่าง
ครับ ครับผมก็จะตีให้2 ครั้งเนาะ
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมตีต่อเนาะครับไปเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ครับผม
ครับอันนี้ก็ถึงเวลา 11 โมงตรงแล้วครับ โอ้สอง คุณลุงให้สัญญาณเลยนะครับว่าตีได้ โอเคไหมครับ ครั้งที่ พ่อใหญ่ชาญเมื่อสักครู่บอกว่าหอระฆังเนี่ยจะสร้างอยู่ข้างๆกับตัวหอไตรคือหอแห่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
โดยจุดประสงค์ของการสร้างที่นี่คือจะเอาไว้ทำอะไรครับ
ก็เก็บคัมภีร์ใบลาน
อืมเยอะมากเลย
ในตู้นี้เป็นคัมภีร์ใบลานทั้งนั้นเลย
ก็ห่อด้วยผ้าไว้อย่างดีเลยใช่ไหมครับ
ครับต้องห่อ
ห่อแบบเนี้ยไม่กลัวแบบว่ามีความแบบเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเหรอครับ
มันถ้าเราเก็บไว้อย่างนี้ใบลานของเมื่อเก่ามันไม่ชื้นหรอกมันดี
อ๋อมันไม่ชื้นไม่มีเชื้อราขึ้นไม่มีอะไรขึ้นแมลงอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีครับ
ก็มีการเก็บรักษาเป็นระบบอย่างดีนะครับ
ครับคือ นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขามาทำให้
ยังมีศิลปะไทยลื้ออื่นๆอีกใช่ไหมครับที่ทางวัดได้จัดแสดง
มีครับ มีคือพิพิธภัณ
ครับ
ฑ์ของมะเก่า
เป็นพิพิธภัณฑ์เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เป็นของที่ชาวไทยลื้อเนี่ยเขาใช้ในชีวิตประจำวันกันเป็นส่วนใหญ่
ใช่
หน้าบานตัวนี้
หน้าบันของวิหารหลังเก่าที่พวกไทยลื้อเขามาสร้างที่พ.ศ.
อ๋อ
2330นั่นแหละ
2330 ก็เกือบก็200
แล้ว
กว่าปีแล้ว
ที่รู้ได้ยังไงว่าเป็นของไทยลื้อ
ครับ
สีฟ้าเนี่ยมันจะบ่งชัดเลย
ครับ
คือมันเป็นสัญลักษณ์ของไทยลื้อถ้าไปไหนถ้าว่ามีสีฟ้าหรือสีอะไรถ้าว่าผ้าเป็นไทยลื้อเนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่าสีฟ้านี่คือไทยลื้อ
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโบสถ์หลังเก่า
ครับหน้าบานโบสถ์หลังเก่า
ของที่วัดพระหลวง
ครับผม
เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านกันนะครับเราก็ไปแอบอ่านดูมันมีความสำคัญที่เชื่อมโยงกับพระธาตุอีก2พระธาตุที่อยู่ในจังหวัดแพร่ใช่ไหมครับ
ครับผมจากพระหลวงไปหาหัวข่วง
อืม
จากพระหลวงไปหาช่อแฮ
อืม
ช่วงสามเส้าเนี่ยมันจะมี9 กิโล
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ เราจะไปดูพระธาตุช่อแฮกันด้วยเพื่อที่จะได้มีความเชื่อมโยงกับที่นี่กัน
ครับผม
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพ่อใหญ่ชาญมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้เราในวันนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ทราบถึงประวัติและความสัมพันธ์ของพระธาตุทั้ง3พระธาตุแล้วตอนนี้ต่อก็อยู่ที่วัดพระธาตุช่อแฮนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแพร่มาช้านานและเป็นวัดประจำของคนที่เกิดปีขานหรือปีเสือนั่นเองนะครับใครที่เกิดปีขานหรือปีเสือถ้ามีโอกาสได้มาสักการะที่นี่ก็จะเพิ่มความสิริมงคลให้กับชีวิตได้ครับและสำหรับใครที่ไม่ได้เกิดในปีนี้นะครับก็สามารถมาสักการะได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้ต่อจะพาคุณผู้ชมทุกคนเข้าไปสักการะพระธาตุช่อแฮกันครับเดี๋ยวตามต่อมาเลยครับ
มีคำกล่าวว่า ผู้ใดก็ตามเมื่อมาเยือนจังหวัดแพร่แล้ว แต่ไม่ได้มากราบนมัสการพระธาตุช่อแฮก็เปรียบเสมือนกับว่าไปไม่ถึงจังหวัดแพร่ตำนานพระธาตุช่อแฮก็เป็นการจารึกถึงการเสด็จมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาล พระพุทธองค์ได้เสด็จมาที่บริเวณตรงนี้ เรียกว่าดอยสำหรับคติความเชื่อที่ถือว่าพระธาตุช่อแฮเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีเสือหรือปีขานเนี่ยพระครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทยนะซึ่งเป็นพระมหาเถระครูบาอาจารย์ในอดีต นะท่านก็เกิดปีเสือปีขานนะแล้วครูบาก็มาบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุช่อแฮ ก็คงจะสืบเนื่องมาจากที่ครูบาเกิดปีเสือปีขานพระธาตุช่อแฮ นะซึ่งถือว่าเป็นเจดีย์ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุคือพระเกศาธาตุและพระข้อศอกซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในแง่ของศิลปะนะการก่อสร้างของเจดีย์ก็ถือว่าเป็นศิลปะของเชียงแสน กลายเป็นรูปเจดีย์ที่มีฐานกว้างด้านละ 11 เมตร สูง 33 เมตร คนเมืองก็เรียกกันว่าพระธาตุช่อแฮพุทธศาสนิกชนนิยมนำผ้าแพรอย่างดีมาถวายห่มบูชาพระธาตุช่อแฮเป็นประเพณีสำคัญของจังหวัดแพร่ชื่อว่าประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่แห่งดงหลวงเป็นประจำทุกปีเป็นงานบุญอันยิ่งใหญ่นะอันนี้คือสิ่งที่หล่อหลอมจิตใจของพี่น้องประชาชนชาวแพร่จึงทำให้จังหวัดแพร่ของเรานำองค์พระธาตุช่อแฮจำลองเป็นตาสัญลักษณ์ประจำจังหวัดแพร่จึงมีคำขวัญว่าหม้อห้อมเมสักเทียนลักพระลอช่อแฮสีเมืองหรือเรื่องพระเมืองผีคนแพร่นี้ใจงามทั้งพระธาตุช่อแฮทั้งพระธาตุที่วัดหัวขวงและพระธาตุเนิ้งที่วัดหลวงอำเภอสูงเม่นนะเกี่ยวข้องอะไรยังไงกันฉะนั้นเราคงไม่ หนีไปจากเรื่องพระพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรม เรื่องของ ชาติพันธุ์นะนับว่า3ประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญในการเชื่อมโยงและมาเชื่อมโยงกับเรื่องของหลักของทิศทางหรือทาง มุมองศาต่างๆที่มีการเช็ควัดระดับ นะของการเอาระบบสมัยใหม่เข้ามานะจับนะพิสูจน์กันนะก็เจริญพร
คุณผู้ชมครับ นอกจากที่เราจะมาที่พระธาตุช่อแฮเราจะได้สักการะพระธาตุนะครับ เรายังได้นมัสการพระเจ้าทันใจด้วย ชื่อเสียงของพระเจ้าทันใจก็คือการมากราบไหว้ขอพร แต่ที่นี่จะแปลกกว่าที่อื่นนะครับ คือว่าหลังจากที่เรากราบไหว้ขอพรแล้ว เราสามารถเสี่ยงทายได้ด้วยว่าพรนั้นจะเป็นจริงไหมเดี๋ยวต่อจะเข้าไปสักการะด้านในตามมาเลยครับ
วัดพระธาตุช่อแฮเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง ซึ่งถ้าใครมาเที่ยวที่จังหวัดแพร่ อย่าลืมมาไหว้สักการะเพื่อเป็นสิริมงคลกันนะครับ ชุมชนชาวบ้านที่นี่ยังคงมีประเพณีวัฒนธรรมที่ทำสืบต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนาน วัดวาอารามต่างๆ ล้วนเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนอย่างแท้จริง วันนี้ต่อจึงได้สัมผัสความอบอุ่นของชุมชนที่นี่ครับ เมืองแพร่เป็นเมืองที่งดงามไปด้วยประเพณีและวัฒนธรรม อย่าลืมมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆ แบบนี้กันนะครับ
จะเห็นว่าต่อทำกิจกรรมตั้งแต่เช้าเย็นๆแบบนี้หน้าต่อยังพร้อมในการถ่ายรูปตลอดเวลานะฮะ เพราะต่อใช้ผลิตภัณฑ์จาก Original ตัวนี้เลย High Energy Light Perfect Foundation คุณผู้ชมครับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดแพร่นะครับ ต่อมีร้านสุด Exclusive ที่อยากแนะนำเลย นั่นก็คือบ้านม่อนนกยูงครับ ซึ่งร้านแห่งนี้เขาเป็นร้านอาหารไทยสไตล์พื้นบ้านนะครับ โดยเฉพาะ location ของเขาเนี่ยตั้งอยู่บริเวณของเนินเขา คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คืออาหารที่หลากหลายเมนูที่เราจะรับประทานกันในวันนี้ และจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ ที่จะมาแนะนำเมนูให้เราได้ทราบกัน นั่นก็คือเจ้าของร้านบ้านม่อนนกยูงนั่นเองพี่แอดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องต่อ
ครับเดี๋ยววันนี้ขอรบกวนพี่แอดหน่อยสักมื้อนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
อาหารหลากหลายแล้วก็หน้าตาน่าทานมากเลยเดี๋ยวเริ่มจากเมนูนี้เลยครับพี่แอดอันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มแล้วก็มีเครื่องเคียงคือไส้อั่วแคบหมู
ครับผม
แล้วก็เป็นผักลวกเมนูนี้ก็เมนูขึ้นชื่อที่ลูกค้ามาจะต้องทานจะต้องสั่งทานกัน
อ๋อ อ๋อหน้าตา
น้ำพริกหนุ่มนี่คือเราก็ทำเองฮังเลคากิค่ะเรามาประยุกต์ใหม่โดยใช้คากิ
อืม
ของหมูเนี่ยค่ะมา
ครับครับ
ทำเป็นฮังเลค่ะ
ครับ
ก็ได้รับความนิยมชมชอบมากต่างชาติมานี่ทานแบบเบิ้ลขอเบิ้ลกันเลยนะคะ
ครับ <laughs> แค่ดูก็รู้แล้วว่าอร่อยครับพี่เมนูถัดมาครับ
ค่ะ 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 เมนูนี้คือเมนูภูมิปัญญาพื้นบ้าน
ครับ
เป็นไข่ปาล์มนะคะเขาเรียกเมนูไข่ปาล์มปลากระพงคั่วพริกเกลือค่ะเลยค่ะค่ะ
เมนูถัดมาหน้าตาคล้ายกันเลยแตกต่างกันยังไง
อันนั้นคือน้ำพริกอ่องค่ะน้ำพริกอ่องแต่ความต่างอยู่ที่น้ำพริกอ่องเราจะใช้ผักสดค่ะแต่เครื่องเคียงก็มีเครื่องเคียงคือไส้อั่วกับแคบหมูเหมือนกัน
ครับ อ๋อครับ เช่นเดียวกันแต่ถ้าสั่งมาคู่กันก็ได้เผื่อจะแชร์ผักสดผักลวกทานด้วยกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เมนูถัดมาครับ
เมนูนี้คือเมนูหาทานยากค่ะเห็ดบนดอยเมนูนี้คือเมนูแกงคั่วเห็ดเผาะค่ะ
อ๋อ
แกงคั่วเห็ดเผาะนะคะ
ครับ
ลาบหมูเมืองแพร่
อ๋อมันต่างจากที่อื่นยังไงครับลาบหมูเมืองแพร่เนี่ย
ลาบหมู ลาบหมูเมืองแพร่นี่เป็นอัตลักษณ์ของเมืองแพร่ที่ว่าใครมาเมืองแพร่จะต้องทานลาบหมู
ครับ
ต่างจากทางภาคอื่นคือ มันจะมี มะแขว่นค่ะ
ก็เลยทำให้เมนูนี้ต่างจากลาบหมูที่ภาคของอื่นๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเมนูอาหารที่ลูกค้าสามารถสั่งทานได้ภายในร้านของเราใช่ไหมครับถ้าลูกค้าเนี่ยอยากที่จะสั่งกลับบ้านมีบริการด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีค่ะ มีค่ะ จากความชื่นชอบในความอร่อยของตัวฮังเลคากิ เราก็เลยพัฒนามาเป็นในรูปแบบของ
อ๋อเป็นแพ็กเกจนี้เลยใช่ไหมครับ
ฮังเลคากิ ค่ะ ค่ะ ฮังเลคากิในรู
อ๋อแบบ
ปของ นี่ค่ะ ฮังเลคากิในรูปของ retort pouch นะคะ
อืมก็คือนำมาบรรจุถุงแบบนี้
retort pouch นำมาบรรจุถุงอลูมิเนียมฟอยล์แล้วก็เข้าฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสูงด้วยกระบวนการ
ครับ
retort นะคะ
อ๋อฆ่าเชื้อด้วยแสดงว่า อาหารเมนูที่ชื่อว่าฮังเลคากิเนี่ยก็สามารถเก็บได้นานโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็น
เก็บได้นานโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ จะทานเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
เพียงแค่ฉีกซองมา ก็มี 3 วิธีในการที่จะใช้ทานนะคะ ก็คือฉีกซองมาแช่ในน้ำร้อน สักพักหนึ่งก็เทใส่ชามทานได้เลย
อืมครับ
หรือจะอุ่นในไมโครเวฟ เทใส่ชามนะคะ เทใส่ชาม แล้วก็เข้าไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ
คากิเนี่ยก็มีสูตรอื่นด้วยใช่ไหมอย่างเช่นแกงคั่วเห็ดเผาะ
ค่ะ ก็มีแกงคั่วเห็ดเผาะเราก็ทำในรูปของถุงนี่เหมือนกันค่ะ
มีอะไรอีก มีอะไรอีกบ้างครับ
น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องค่ะ
อ๋อมีน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องส่วนผักสดผักลวกก็ไปหาทานได้ตาม
ค่ะ ค่ะ มันหาทานได้
ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยสามารถเก็บได้2ปีไม่ต้องแช่ตู้เย็นแบบนี้เติมสารกันบูดไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เราไม่ใส่สารกันบูดเลยค่ะค่ะ
อ๋อปลอดภัยต่อผู้บริโภคแน่นอนครับถ้าสนใจอยากจะมาทานที่นี่หรือว่าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต่อต้องขอบคุณพี่แอดมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาดูแลกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้ามาเที่ยวที่จังหวัดแพร่แล้วมองหาที่พักสไตล์ล้านนานะครับและยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันต่อเลือกที่นี่เลยครับคือโรงแรมเฮือนฮิมกองครับซึ่งเป็นโรงแรมที่ตกแต่งสไตล์ล้านนาบูติกนะครับจะสังเกตจากตัวอาคารด้านนอกนะครับเขาใช้วัสดุชนิดไม้เป็นส่วนใหญ่เอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อจะพาคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยเข้าไปดูบรรยากาศภายในแล้วไปเช็คอินกันเลยครับ หลังจากที่เราเช็คอินเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปต่อจะพาคุณผู้ชมทุกคนเข้าไปดูห้องพักของเราในคืนนี้กันครับ โอ้โห คุณผู้ชมแค่จะเข้าห้องพักแค่นี้นะครับ ยังสไตล์ล้านนาขนาดนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับห้องที่เราจะพักกันในคืนนี้นั่นก็คือห้องสวีทนะครับ ซึ่งห้องนี้มีขนาด 60 ตารางเมตรกันเลยทีเดียว กว้างขวางโอ่โถงมากครับ และยังมีการแยกโซนพักผ่อน ตรงนี้ก็จะสามารถนั่งชมโทรทัศน์ได้ และยังมีโซนสำหรับทำเครื่องดื่ม นั่งรับประทานอาหารด้วยนั่นเอง บริเวณของโซนห้องนอนก็จะมีเตียงขนาด king size ให้ครับ การแยกโซนแบบนี้ก็จะทำให้ได้รับความเป็นส่วนตัวมากๆเลยและนอกจากนี้ทางโรงแรมก็ยังมีห้องแบบ standard ที่มีทั้งเตียงคู่และก็เตียงเดี่ยวด้วยครับ ซึ่งภายในห้องก็ยังคงตกแต่งสไตล์ล้านนา โดยการใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับด้วยสถานที่ตั้งของโรงแรมเฮือนฮิมกองนะครับตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองจังหวัดแพร่เลย จึงทำให้สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆ มากมายครับทางโรงแรมเขาจึงจัดเตรียมจักรยานให้ผู้เข้าพักได้ใช้ฟรีอย่างนี้ครับเดี๋ยวต่อจะพาคุณผู้ชมไปปั่นจักรยานชมเมืองกันครับมาเลยฮะ
หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ Original High Energy Light Perfect Foundation ในการสนับสนุนการเดินทางที่มีทั้งความสนุกและความรู้มากมาย รวมถึงร้านอาหารอร่อยๆ และที่พักสวยๆด้วยครับ อย่าลืมนะครับ เรามีนัดไปเที่ยวไปกินไปเช็คอินกับรายการศุกร์สนามเป้า ทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางททบ 5 HD กด 1 หรือติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ศุกร์สนามเป้า IGTV YouTube Channel Candy Creation สำหรับวันนี้ต่อขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Talking high. You know them snakes is high. Talking. You know them snakes. Be that way. Be that way.